ค่ะ ชื่อจริงชื่อสุภาสิริอ่อนจันทึกค่ะ ชื่อเล่นนุกเอ่อจบจากที่ศิลปากร บินไปอยู่ที่บอสตัน เมืองเวลเลสลีย์ส่งเอกสารตั้งแต่เดือนสิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ได้ match เดือนมิถุนา สองห้าห้าแปด กับครอบครัวอุลเลอร์ family แล้วก็ออนไลน์ก็มีคนโทรมาประมาณ ห้า ครอบครัวค่ะ แต่ที่เลือกครอบครัวนี้ก็เพราะว่าได้คุยกับน้องๆ แล้วก็คือเหมือนคลิกกันนะคะ ในเรื่องแบบชอบในสิ่งเดียวกันอะไรแบบนี้ เขาก็ชอบเรา เราก็ชอบเขา ก็เลยแบบโอเคค่ะ แล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจร่วมเข้าร่วมโครงการว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจโครงการหนึ่ง แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ไปอยู่ในที่ที่ต่างประเทศที่ทุกคนอาจจะอยากไปประมาณนี้ค่ะ